อดีตเมียไฮโซเเชมป์ฉุนหลังสื่อถามเรื่องลูกแบบนี้ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้ำหวานลักษณภัคหรือน้ำหวานTheFace โดยเมื่อวานที่ผ่านมา 14 ธันวาคม น้ำหวานได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์กับทีมสื่อมวลชน ถึงความสัมพันธ์กับไฮโซเเชมป์ พร้อมทั้งชี้แจงถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ล่าสุดก็สร้างความไม่พอใจให้กับเจนี่ เจนิลาอดีตภรรยาไฮโซเเชมป์ โดยใน IG ของเจนี่ เจนิลา ได้แคปคำถามหนึ่งที่สื่อได้ถามกับน้ำหวานในทำนองว่าได้เจอลูกแชมป์หรือยัง เจอกันแล้วเป็นอย่างไรมาโพสต์ลง IG Story ด้วยอาการปี๊ดเบาๆ พร้อมชัดว่าขอโทษนะคะ ควรมีคำถามแบบนี้ไหมคะ นอกจากนี้สาวเจนี่ยังได้โพสต์อีกหนึ่งข้อความลง IG ว่าอย่าเอาแอสตันเข้าไปเกี่ยวขอบคุณค่ะ